สวัสดีคร
สวัสดีครับเอฟ
ับ
ซี ครับ มาบัดนี้มาพบพ้อกันช่วงบ่ายบัดนี้บ่ายใดนั่น
บ่ายสองกว่าๆแล้วครับ ตอนนี้กำลังสิบ่ายสามแล้ว
เออตอนนี้ฝนทั้งนอกก็ สิมีเสียงรบกวนมาเนี่ยเสียงฝนตกลงถือสังกะสีเม็ดท่อนชีตมันต่อไป
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
ดัง ดังซ่าซ่าจักหน่อย
ครับ ยังพอได้อยู่
อ่า
ซ้ำนี่
สำหรับคลิปนี้เฮาก็สิมาเว้ากันถึงเรื่องในส่วนของตัวเลขของอาจารย์ไข่
แม่นครับ
เนาะ
อาจารย์ไข่เม็ดเดียว
อืม ได้เข้าไปหาเราไป
เข้าไปมาแล้วครับมือนี้
บ่
แปลก มือมือนี้วันที่เท่าไหร่นั่น
เมื่อนี้บ่วันที่สิบแปดเหรอ
สิบ สิบแปดเนาะ
อืม
สิบเจ็ดสิบแปด โดยปกติเนี่ย มือนี้เลขออก
อืม
มืออื่นเศร้านี่เพิ่นตามแล้วเด้
โอ้
แต่ว่ามือนี้มา มิด อ้อยจ้อยอยู่เพิ่นบ่ส่งข้อความบ่โทรมาเลย
อืม
ก็คือพระอาจารย์เพิ่น ก็สิว่าโอ้ยเลขมัน เลขมันบ่เข้า
อืม
เพิ่นก็เลยอาจสิย้านว่า สิพาทางอ่า
เอฟ ซี
เอฟ ซี ทางสายบุญ
เสียเงินเสียทอง
ผู้ผู้ทุกคนเนาะหลายๆคนแม่เพิ่นเสียเงินเสียทองเพิ่นก็เลยอาจอยากบ่บ่อยาก
อื ม
สิ เอามาปล่อยหรือเปล่ากับก็บ่แน่ใจ
เอามาปล่อยบ่อยากมาเว้าสู่ฟังบ่หรือจั่งใดติ
ครับบ่อยากเล่าสู่ฟังบ่จัก
แต่ว่าคันสิเว้าถึงในส่วนนี้ก็เลขมันก็มีถูกมีผิดเนาะอ่า
เนาะ อย่างแม่นมันก็เป็นเรื่องปกติ
เออเป็นเรื่องปกติเฮาก็สิเอา
ครับ
จริงเอาจังกับมันหลายก็บ่ได้ดิ
ครับ
ลูกกลมๆเนาะ
แม่นลูกกลมๆมันหน่อยลูกซ้ำเนาะตั้งว่าโอ้หลายลูกโพด <laughs> เออ
อืม โอ้ย อ่าแต่ว่าก็บ่เป็นหยัง อ่าคันมีการตามต่อเนี่ยผมคิดว่าก็บ่กล้าหลุดฮอดสองงวดดอก โดยส่วนมาก
แม่น ผมก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
อ่าที่ไปตามมาวัดนั้นวัดนี้ว่าซั่นคันเฮาตามต่อเนื่องตามต่อเนื่องนี่
ครับ
บ่กี่งวดก็เข้าอีกคือเก่า
แม่น
เนาะ
แม่น
นั่นน่ะอันนี้เฮาก็ฟังไว้ฟังไว้คันผู้บ่มักก็บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ครับ ครับ
คันผู้บ่มักก็ บ่ตามก็บ่เป็นหยังเฮาฟังไว้
ครับเป็นแนวทาง
เนาะ ครับผมฟังว่าเพิ่นมาตัวใดซื่อ
ครับ มื้อนี้บ่ได้ตั้งใจว่าสิเข้าไปเดะ
อืม
พอดี
คือว่า
เอ่อ ฮะพอดีมื้อนี้เนาะ พาน้องตันหยงไปเขาคอด
ไปรีแพ้
ไปที่แพร่
<laughs>
พาน้องตันหยงไปที่แพร่
อ่าไปรีแพ้หมดลูก
น้องตันหยง พอดีน้องตันหยงมีอาการเป็นสัตว์
นะ
เพิ่นอายุ
ไว้เว้าให้ชัดเจนได้ไหมมีอาการเป็นสัตว์จังไหนคือน้องตันหยงนี่เป็นควายว่าจะรอดนั่นต่อไป
<laughs> เป็นสัตว์ ควายควายครับควายน้องตันหยง
เออ เออ
เพิ่นเป็นสัตว์บาดนี้ก็เลย
อืม
สิเอาเพิ่นไปผสม
ผสมพันธุ์
อ่าเอาไปผสม
อืม
สายเบิ้มพันล้าน
โอ้สายเบิ่มพันล้านโอ้โหโอ้โห
แม่น บาดนี้ก็ ห้าพันกว่าบาทค่าค่าผสมนะ
อืม
ครับก็เอาน้องตันยงไปส่ง น้องตันยงเนี่ยอายุสิบสี่ สิบเก้า สิบสี่ปี
โอ้สิบสิบสี่
เนาะเพิ่นมามันแก่ว่าซั่นว่ามันบ่ได้เฒ่าปานใดเนาะ
อืมอืม บ่
นายห้อยมาสิมาล่อเอา
เออ
มันเห็นเห็นเพิ่นงาม
เออ เออ
สิมาล่อเอากล้วยเฒ่าๆน่ะขายให้ซ่าว่าซั่นเอ้าคันมันเฒ่าแล้วเจ้าเสียวไปหยังว่าซั่น
อืม เออ เจ้าสิเอาไปหยังกับเฒ่าติ
แม่น พอดีเพิ่นเพิ่นเป็นสัตว์ก็เลย
อืม
ส่งไปหมอก็ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วว่าโอ้ว่าซั่น
อืม
บ่ได้แล้วล่ะ ห้าพัน น่ะ
อืม
หมื่นห้าพัน บาดนี้
บ่
โอ
โอ้
ยเพราะว่าน้องตันยงต้องทำรีแพ้ก่อน
้ โอ
เพิ่นบ่ท้องมาสามปีแล้ว
้ โอ้
หมื่นห้าพันก็โอ้ยคิดหนักเลยบาดนี้จังไดเนาะเลขก็บ่ถือ
อืม อืม
เอาผมเซ็นไปเลยเด้อซั่นดอกผมถือเลขยามใดพุ่นแล้วค่อยสิเอาเงินให้ว่าซั่นดอก
อ่า เพิ่นก็ แต่โดยดี
ก็ก็ก็ต้องเลยดีให้ว่างก่อนนิดหน่อย
อ่า โอ
ครับ หมื่นห้าพัน
้
นี่ว่างก่อนนิดหน่อย
หลังจากนั้นไป เข้าไปหาอาจารย์ไข่เม็ดเดียวเลยเพื่อสิเอาเลขมาลงทุนเพื่อสิเอาเงินส่วนนี้ไปจ่ายค่า รีแพ้
ก็
อืม
คิดอยู่นั่นแหละหาเงินทางไหนเนาะคิดพ่ออาจารย์
อืม อ่า
คิดพ่ออาจารย์ใคร
ตามไปจักบาทก็นะ
ตามยิงบาทก็ได้นี่ละมองนี่ละเอาสันดอก
อืม
มองที่ว่าสิมีคารีแท้ให้น้องตันหยง
นี่ล่ะความหมาย
เออ แต่ว่าที่จริงนั่นน่ะมี เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา
อ่า
โอ้ยบ่แม่นหน่อยดิ
อืม
ที่บอกว่าให้ไปตามแน่ไปตามแน่ที่อาจารย์ไข่เขาอยู่เด้อเขาอยู่ ถือน้ำคนนั้นก็ถือผู้นี้ก็ถือถือจังไรผมงงมือนี่ผมก็เก็ตมังกี้นี่นั่งอ่านคอมเมนต์
อืม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นเอาสองตัวไป
อ่า
ไปเฮ็ด ไปเฮ็ดกูโตนแล้วก็ไปเฮ็ดจับตัวที่สามมาใส่อย่างสิแหมบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจังใดกันคือกัน
อืม โอ้เพิ่นเพิ่นเอาสองตัวไปเฮ็ดคู่โต๊ด
แม่น
อ่าโทรสายด่วนหาผมได้เด้อผู้ใดเฮ็ดจังไดก็ได้
อยากฮู้ติ
เอออยากรู้เหลือเกินโทรหาผมได้เด้อศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ สอง สามโทรหาอย่างเร่งด่วนเลย
เออ
อ่าผมก็อยากรู้ว่าหมู่เจ้าเฮ็ดถูกแนวใดแต่นี่เดี๋ยวนี้ข้อยก็สิเฮ็ดนำนะความหมายน่ะ
เป็น ปะกะ นี่จังจังป่าด้วยมันเลยเพิ่นว่ามีอยู่ว่าซั่นเคยเห็นเขาเฮ็ดอยู่ว่าซั่น
บ่ อืม
ผมก็อยากอยากอยากเรียนรู้คือกัน
มันเข้าสองตัวดิ
แม่นในในสองสองตัวนี่แหละถ้ามีสองตัวแล้วเพิ่นสิเอาไปหาวิธีเฮ็ดจังไดกัน
อืม
อันนี้บ่แน่ใจคือกันแนวแนวเฮาบ่เคยซื้อแบบนี้เนาะ
อืม เออบ้านเฮาบ่ขายแบบนี้
ครับบ่ขายแบบนี้
อืม
เอาบาดนี้ก็ไปฮอดพระอาจารย์ไข่แล้ว พอเห็นหน้าปุ๊บเพิ่นบอกว่า
อืม
โอ้ยังเขาว่ายังยังสิยังกล้าเขามาอีกอยู่บ่ว่าซั่น
เอาคือว่าจั่งซั่นเนาะบัดเนาะไปเฮ็ดผิดหยังไว้บัด
บ่แม่น
บ่
เอ่อคือประมาณว่า มันหลุดไปสองงวดแล้วยังสิกล้าเอาไปอีกอยู่บ่นี่คือมันถามเลยนี่คำแรก
อืม อืม ครับผม
วันนี้ก็โอ้ยว่าอาจารย์มาสนอกเลขมันก็มีเขาไม่หลุดเป็นธรรมดาสิว่ามันหลุดเต็มสิว่ามันหลุดอีหลีมันก็บ่แม่นหลุดอีหลีจังซี่นะจัง
ครับ
เก้าสี่เอ้ยห้าเก้า
อืม
ก็ไปออกห้าเก้าสี่
อืม
ให้มาห้าหกสามก็ไปออกห้าแปดสามนี่แม่นใกล้ๆนี่แม่
อืม ผิดแต้มเดียว
พิษพิษแต้มนึงพิษตัวนึงไป
ผิดตัวหนึ่งอืม
อืมพิษตัวนึงมันก็ มันเฮ็ดให้ใจเฮาแบบ
มันต้องมาสามตัวให้ได้
แม่น
อืม
คือจังซั่นนี่เดี๋ยวนี้ก็ได้ว่า
หลังจากนั้นเพิ่นจะเอาตัวเลขให้เลย
เพิ่นบอกว่ากระสั่นกะเพิ่นให้ปริศนามา
อืม
ครับให้ปริศนามา
อืม
เพิ่นว่านาสิมีอันเดียวเท่านี้ล่ะงวดนี้
อืม
เราว่าเด้ นาจะมีอันเดียวแค่นี้ล่ะ
อืม
เพิ่นก็เลยบอกปริศนาว่าแล้วก็อย่าว่าเป็นตัวเถอะมันสิแปลว่าซั่นตัวเลขก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเอาปริศนาไปเตียวโลดว่าซั่น
อืม
ปริศนากับปริศนาอนุบาลดอก
อืม
เป็นเป็นหาเป็นปริศนา
แม่น
เป็นคำเว้าอีหยังที่
แม่น
เกี่ยวกับตัวเลขจังซี่แม่นบ่
เพิ่นบอกว่าผิดศีลผิดวินัยจังซี่นะเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นก็
ครับ
save ตัวเพิ่นนำ
ครับ
เนาะเพิ่นก็ให้มาเป็นปัญหาจังซี่นะ
ครับ ครับบัดนี้ปัญหาเพิ่นบอกว่า
ว่างได
จิ้งจกสองตัวอยู่ทั้งคือว่าซั่น
หืม
จิ้งจกสองตัวอยู่ทั้งคือ
จิ้งจกสองตัวอยู่ต้องคือ
ครับ
อยู่ต้องคือนี่ภาษาภาคกลางอธิบายรายละเอียดดู
ภาคกลางก็เอิ้นว่าคือกัน
ฮะ
คือ
ภาคกลางก็คือเหรอโอ้โห
แมน บ้านเมือง ไม่มีคือไม่มีแปรหรืออย่างไร
โนเป็นซ้ำ
นี่แหละคือ
อืมอืมมีคืออีหลีตัวเนาะเป็นคืออีหลี
คือแมน แมน จิ้งจกสองตัวอยู่บนขื่อ
นะ
นะ กะบ่ถึงกับว่าอยู่ทั้งหลังคาแต่ว่าอยู่อยู่ทั้งขื่ออยู่บนขื่อ
นานละสิตีอีหยังบาดนี่
ครับ ว้ายจิ้งจกกับเก้าแล้วแหล้วผม
จิ้งจกจิ้งเจ็ดเด้จิ้งจกจิ้งเจ็ดเด้
แมน ฮะ จิ้งจกมันสิบ่เป็นสปีชีส์เดียวกันกับกับแก่วะเหรอ
จิ้งจกจอเด้
ฮะ บ่
น้ำจอเด้
จอบ่
ขี้เกียมเด้
นั่นนี่ขี้เกียจนี่
อืม ขี้เกียมคันว่าขี้เกียมเป็นเก้าคันว่าว่าเป็นจิ้งจกเป็นเจ็ดโลดอ่าตกลงเขาเพิ่นเว้าไทยหรือเว้าอีสาน
<laughs> บ่
เมื่อนั้น
เพิ่นบอกว่าจิ้งจก
จิ้งจก
เพิ่นบอกจิ้งจกเพิ่นบ่ได้ว่าขี้เกียจดอก
ว่าจิ้งจกเป็นเจ็ดเลย
ถ้าจิ้งจกผมก็คิดพ้อว่ากับแก่ขี้เกียจจิ้งจก
อืม
มันสปีชีส์เดียวกันเนาะ
แมนแมน
คล้ายๆกัน กันนี่ล่ะคิดเบิ่งคิดว่าสิอีหยัง จิ้งจกจอจอสิเป็นเจ็ดเจ็ดบ่
อืม
เจ็ดเจ็ดหรือสิ อีหยังก็จัก
F เอฟ ซี เพิ่นซื้อแล้วนี่ตอนในขณะที่เฮากำลังแปลอยู่นี่
ฮะ บ่
เอฟ ซี เพิ่นซื้อแล้วเพิ่นฟังน่ะ
บ่
เพิ่นโทรไปซื้อแล้ว
ฟังปุ๊บหูจักปั๊บเลย
ฮู้จักปั๊บเลยเพิ่นโทรไปซื้อแล้วเดี๋ยวนี้น่ะเฮามางมโคงอยู่นี่
บู พระอาจารย์เพิ่นก็บอกอยู่ดอก
อ่า
ปัญหากับปัญหาอนุบาลอนุบาลดอกเพิ่นว่าน่ะตีง่ายง่ายว่าซั่น
ครับผม ครับ
เออเนี่ยยังอีกล่ะ
อืม อืม
ก็เดี๋ยวถ้าจังไดก็ ก็สิบ่มีความเห็นต่างหรอกคิดว่า
เนาะ
หรือสิมี
บ่ว่าว่าเฮาให้เป็นปัญหาคือจังเพิ่นบอกนี่ล่ะดีแล้ว ก็ให้ให้มาเป็นโตจังซี้ภูมิเพิ่น เพิ่นภูมิเพิ่นอาจสิบ่บ่มักสไตล์โจ่งแจ้งโพดบ่หรือจั่งใดเนาะ
ครับ ก็ก็เป็นไปได้เพิ่นก็เลยนี่ล่ะมาเทียละสองตัวจังซี่แหม
อืม
บ่แม่นบ่บ่โจ่งแจ้งเลยดิสองตัวนี่
แม่น
ถือว่าบ่โจ่งแจ้งเลยเพราะว่าเพิ่นบังไว้อยู่ตัวนึง
อืม
เนี่ยมันก็เลยผู้เอาเป็นก็ได้ผู้เอาบ่เป็นก็บ่ได้
จิ้งจกสองตัว
อยู่บนคือ
อยู่อยู่บนคือ
ครับ
อืม ตีไงต้นเป็นหาอนุบาลตัวนี้
แม่น
ตัวใดเหรอ
ลองลองมึงดูแต่ละคนสิตียังไงปริศนานี่
เออเนาะ
เนาะครับแมน
ข่อยตีเลยดิ
ตีเลยบอกเอาตีว่างไหน
ข่อยข่อยในส่วนความคิดส่วนตัวข่อยว่า
ครับ
เจ็ดสอง
ฮะ
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
บน
บ้าแมนบ่
อืม
วันนี้ผมตีได้ป่ะนี่
อืม
เจ็ดเจ็ด สอง
นะเจ็ดเจ็ดสองก็ได้
อ่า
เจ็ดสองตัวก็เป็นเจ็ดคือเขานั่นว่าล่ะ
<laughs> เออแมนแมน
อยู่บนคืออยู่บนคือวันต่อไปเอากระล่อง
ครับ
เอา เอฟ ซี เห็นต่างอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแบ่งปันแนวทางกันเนาะถือผิดเป็นเรื่องธรรมดาครับพ่อพี่น้องครับเพราะว่าเรื่องตัวเลขเนี่ยไม่มีไผรู้แน่นอนว่าสิออกตัวใด
ครับ แมนแมน ครับผม
อ่าพระคุณเจ้าเพิ่นกะ ให้มาเฮากะเอามาวิเคราะห์เอามาเป็นแนวทางเอา
ครับ
เออเบิ่งหลายๆสำนักนำชอบประจัดคัดกระพานซั่นตัว เนาะ
แมนครับ
อืมงวดนี้ก็มีความหวังอยู่ดอกว่าที่ อ่า น่าสิได้โชคได้ชัยเพราะได้เฮ็ดได้สร้างนำเพิ่นเอ้าว่าแล้วกุฏิเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดอยู่หั่นแล้วไปที่ที่ต่อเติมน่ะ
ยัง ยังแต่ยังว่ายังขาดคาซางยังวะ
โอ้ขาดค่าสร้าง
แมน
โอ้เอา เอาว่าบางเรื่องนี่ก็มีคุณพี่ทั้งกทมเพิ่นโทรมาอยู่ดิ
อ๋อแมนครับแมนแมนอ่า
อืม
อ่าชื่อว่ายังก่อนนะเพิ่น
คุณพี่หรือคุณน้องกับลูกคุณน้องซะ
คุณคุณน้องมนบอก
เออคุณน้องมนคุณน้องมน
คุณน้องมนอ่า
คุณพี่น้องมนบอกคือจังได
คุณพี่น้องมน <laughs> คุณพี่น้องมน
อ่าเพิ่น
ครับ
ก็ได้ จอยค่าสร้างมานิดหน่อย
ครับแมนแมนแมนครับแมน
เนาะอ่า อันนี้ก็ อนุโมทนาสาธุให้เพิ่นได้บุญได้กุศลมหาศาลเด้อ
แมนครับ ครับผมสาธุครับ
โชคอืมโชคลาภเพิ่นก็ให้หลั่งไหลเข้ามางวดนี้ก็ได้ เออ ว่าแล้ว เฮาบ่ได้เขียนตัวเลขโชว์บ่เฮาเว้าจังซี่รถบ่
ก็เว้าจังซี่โลดแหล้ว
เนาะ
เนาะก็จังซี่ตัวก็บ่ได้มีอีหยังหลายไหม
เพราะว่าเพิ่นให้มาเป็นปัญหาเฮาโชว์
แม่นเฮาก็สิโชว์ปัญหาตัว
เฮาบ่โชว์ปัญหานี่ บ่โชว์ปัญหาโชว์บ่ได้
ครับ
เนาะผู้ใดเห็นจังไดก็เอาไป
ครับ
นั่นรถเอาไป ลงทุนรถ
พิจารณาพิจารณาเอา